เป็นแม่แมวก็มีรอยปั๊มเท้าลูกได้นะ นี่อยากได้มานานละ วันนี้จะพาโคบี้มาส่ง เอ้ย มาเที่ยวที่ไปรษณีย์กลางบางรักนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ไปรษณีย์กลางเปิดให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาเดินเล่นเที่ยวชมสบายๆ และน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวกันเต็มเลยค่ะ วันนี้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ในงานคึกคักมากเลยค่ะ มีกิจกรรมให้น้องทำเยอะเลย อย่างเราก็ได้ไปทำปั๊ม DIY Pound Stamp มา เราก็ยังมีทำ iStamp เป็นสแตมป์ปีที่ใช้งานได้จริงที่เป็นรูปลูกๆเราได้เลย
และนี่ก็เป็นสินค้าของพี่ไปนะคะ ซื้อขั้นต่ำ 400 บาท ก็จะเอาบิลไปร่วมกิจกรรม DIY Pound Stamp ได้เลยค่ะ
แล้วเขายังจัดลานกิจกรรมให้น้องมาร่วมเล่นได้ด้วยนะคะ เนี่ยมีเกมให้ซ่อนหาลูกบอล Bubble Happy Time แล้วมีน้องหมามาเล่นกันน่ารักน่ารักเต็มเลยค่ะ ในนี้ถ้าพาน้องๆมาเที่ยวมีการตรวจสุขภาพและฝังชิป รวมถึงมีการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ อันนี้ฟรีค่ะ จะ walk in มาลงทะเบียนที่หน้างานก็ได้ อันนี้เป็นโพสต์คาเฟ่โซนที่มีชื่อเมนูน่ารักมาก เราก็จัดชาเขียวมาจะบอกว่าอร่อยเลยค่ะ แล้วเขามีห้องน้ำสำหรับน้องหมาน้องแมวไว้บริการด้วยนะ และมีมุมน่ารักน่ารักเพียบเลย พี่ไปจัดงานรอบนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่พาน้องมาเที่ยวจริงๆอะและเราได้เจอนุชมีเชอรี่กับพี่โซบะ โคบี้แอบจุบพี่แล้วค่ะ แล้วในงานน้องหมาเยอะมาก แค่ได้มาเดินดูก็ฟินแล้ววันนี้ ใครที่อยากพาน้องมาเที่ยวงานคู่หูคู่ซี้เดอะคาเฟ่งานจัดวันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 68 นี้นะคะ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะ ที่ไปรษณีย์กลางบางรักนะคะ พาน้องๆเข้างานได้เลยค่ะ พี่ไปรอต้อนรับ เป็นไปได้ไปด้วยกันนะคะ